กับโอ้ยตา
โอ้ยังไงป้านาโช ขอเอาส้มสำเลียงเอาเอฟซีไอโชว์ได้เว้ย
แม่ขอบคุณพ่อโอมด้วยกันแล้วกันนะ
งงไอ้ฮางง
ขอบคุณอะไร
งงแน่นอนมึงงงแน่นอน กูคนเขมรมึงคนโคราช
ครับ
มึงก็งงก่อนนะ ที่กูพูดตะกี้ว่า เอฟ ซี โชว์ไทยรถเฮมีไหม
เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตครับผมพี่น้องชาวสุรินทร์ขออนุญาตถ่ายรูปรวมร่วมกันสักนิดหนึ่งเด้อ รวมทั้งอาจารย์โอมด้วยครับผมนะเชิญนะ
ไม่ว่างครับ
เดี๋ยวลงมาถ่ายด้านล่าง
ก็ไปเยอะ ขอเสียงเขมรแล้ว
กินครับ
ไอ้กุ้ยโปรเลย
ท่านั่งอย่างเท่เลยนะ
โอ้เรื่องของกู
เรื่องกู
อาคนข้างล่าง
คนข้างหลัง
ว่ายังไงอยากอยู่ไหม
เอออยากกลับบ้านแล้ว
ส่งเสียงหน่อยกุ๊ก
หนึ่งสองสาม อีกหนึ่งภาพครับผมหนึ่ง สองสาม
นับเป็นภาษาเขมรมวยปีนไป กูว่าแล้วพวกกูแรงกว่ามึง
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ช่วงนี้งานก็กำลังจะเลิกราแล้วนะครับ
ท่านซอแล้วก็
เอฟ ซี รถ
ทีมงานเจ๊หน่อย
ก่อนกลับครับก่อนกลับ
ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านครับขอบคุณนะครับพี่น้องชาวสุรินทร์ครับที่ขาดไม่ได้ครับพี่หมายวันนี้ดูแลกันและกันนิดหนึ่งครับนะเรายังเหลืออีกหลายวันครับพี่หมายครับ
ใช่แล้วค่ะอย่าลืมนะคะว่า นะคะเราต้องดูตัวเองให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยเพราะว่าเรามีเวลาอยู่ด้วยกันถึงวันที่ ยี่สิบสาม เลยนะ
ครับผมขอบคุณพี่โย ไอ เอส Sound and Light แล้วก็เจหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ทีมงาน ไอ เอส Sound ทุกท่านเลยนะครับ
เดี๋ยวพี่บ๊อบก่อนกลับบ้านนะ
สายเลือดคนสุรินทร์ด้วยกันครับ
พี่บ๊อบ
ที่สำคัญนะคะน้องทัศน์อยากจะบอกว่าขอบคุณสื่อมวลชนนะคะโดยชมรมนักวิทยุโทรทัศน์จังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะนำทีมโดยคุณปริแก้วปลั่งคุณสุพรรณสอนชัยจากช่องสามนะคะคุณอัศววัฒน์จากช่องเจ็ดนะคะแล้วก็มีน้องๆจากไทยรัฐนะคะแล้วก็น้องหมา เอ๊บอกมา
นพรัตน์
วิบวับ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 
ธนบูรณ์นะครับพี่น้องชาวสุรินทร์ครับในระหว่างที่เรากำลังทยอยเดินทางกลับครับผมอยากจะได้ยินเสียงปรบมือทุกท่านว่านี่คือความยิ่งใหญ่ของ หกสิบ ปี งานช้างแฟร์สุรินทร์ครับ